ตัวนาก อ้าว วิ่งเข้าอาณาจักรเรา นี่เจ้าน้องหมา สู้กันใหญ่เลยกับนากค่ะ โดดลงน้ำค่ะ โดดลงน้ำเลย ทั้งหมดมีห้าตัวไม่รู้มาจากไหนนะคะ ตัวนาก อยู่ที่ริมรั้วสู้กับน้องหมาเรา โอ้อืม โดดลงน้ำตูมเลย อืม ฝนตกใหม่ๆ ไม่รู้ออกมาจากไหนตัวนาก นี่นี่มาแอบดูเขาอีกแล้ว เออ โผล่มาอีกแล้ว เออ อุ้ย ตัวโตมากเลยตัวนาก อืม ซีซ่าโผล่มาอีกแล้ว ตัวนากโผล่มาอีกแล้ว เอาเลย จัดการเลยลูก ดูสิ ไม่กลัวด้วยนะ แอบมองอีกแล้ว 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 เออ เอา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 เล็กพริกขี้หนูนั่นนะ เอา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 ลุมหน้าแล้ว เอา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 ดาหน้ากันมาเลยซีซ่า เอาเอาโดดน้ำไปแล้ว จะโผล่อีกไหมเนี่ย แอบโผล่อีกไหมเฮ้ยโผล่อีกแล้ว โผล่อีกแล้ว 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 เอ้ย เอาสามตัวเลย คนนี้สามตัวเลย โอ้โดดตูม เอาโผล่มาอีกแล้ว โผล่อีกสองตัวอีกแล้ว เอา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 มองเชิงกัน เอาแอบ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 โผล่ซีซ่า เอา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 ไม่ใช่กลัวซีซ่าซีนั่นเอานั่นนั่นนั่นสามตัวสี่ตัวแล้ว เอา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 สามตัวสี่ตัวแล้วนั่น เดี๋ยวดูจะแอบโผล่มาอีกแล้วโผล่อีกแล้ว ดูสิดูสิซีซ่าดูดูดูเร็วเร็วหันเลยลูกนู่นนั่นนั่นนั่นโดดแล้วอืมโผล่มาอีกแล้วซีซ่าโผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้วไม่กลัวทีนั้นน่ะ เล็กพริกขี้หนูอ๋ออ๋อ เอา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 โน่นโน่นมากันเป็นฝูงเลยเอา เอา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 ไม่ย่องมาอีกแล้วย่องมาอีกแล้วนู่นโผล่มาจากน้ำเลยเอาเอา เอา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 สี่ตัวห้าตัวเอาเอาเอา เอาเอา เอา
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. I'm just curious, when did you know you had feelings for me? Maybe somehow we've always known that we have chemistry, but always chasing after someone else. So this took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. Ooh, ah, ah, yeah. Oh, yeah, yeah. Even in my wildest dreams, even in my wildest dreams. Oh, yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me, everything feels like, oh, yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to Everything feels like art, yeah. Ooh, yeah.